อาหารแปรรูป เมนูหมักดอง ของสดปรุงสุกๆดิบๆ หรือแม้แต่อาหารรสจัด นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ก่อให้เกิดเชื้อร้าย ที่ไม่ใช่เพียงอาการกรดไหลย้อน แต่ในระยะยาว นี่คือความเสี่ยงที่ต้องระวังให้มากค่ะ H. pylori ภัยเงียบตัวร้าย เป็นเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนอยู่ภายในน้ำและอาหารที่เรารับประทานเข้าไปค่ะ และเชื้อนี้ติดได้ทุกเพศทุกวัย ติดจากคนสู่คนได้ง่ายๆ ผ่านน้ำลาย หรือแม้แต่การใช้ภาชนะทานอาหารร่วมกัน โดยปกติภูมิคุ้มกันของร่างกายจะมีการกำจัดเชื้อนี้ได้ค่ะ แต่มีพฤติกรรมบางอย่างที่เอื้อต่อการเจริญของ H. pylori ในร่างกาย เช่นการกินอาหารไม่เป็นเวลา ความเครียด นอนหลับไม่เพียงพอ เชื้อ H. pylori ที่ฝังตัวอยู่ในเยื่อบุกระเพาะอาหาร เขามีการสร้างสารที่คล้ายกับแผ่นฟิล์มบางๆ มาเป็นเกราะป้องกันตัวเอง และเมื่อร่างกายมีเชื้อ H. pylori มาก เชื้อนี้ก็จะไปกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารให้เพิ่มขึ้น และจากข้อมูลพบว่า 1 ใน 3 ของประชากรไทย ติดเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้ แต่ในภาคเหนือและอีสาน พบการติดเชื้อนี้มากถึงร้อยละ 50 ของประชากร ที่น่ากลัวมากกว่านั้น เมื่อองค์การอนามัยโลก จัดให้เชื้อ H. pylori เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารค่ะ สำหรับใครที่กังวลใจว่าตัวเองมีเชื้อ H. pylori ในกระเพาะอาหารหรือไม่ เดี๋ยวครั้งหน้า อาจารย์จะมาบอกเล่าวิธีการตรวจหาเชื้อตัวร้ายนี้กันนะคะ